ขุยมะพร้าวมายัดนะครับ มาอัดให้เขาเกิดรากฝอยขึ้นนะครับ ผม สวัสดีครับผมก็มาต่อ นี่นะครับ ที่ผมควั่นไว้นะครับ ผมควั่นไว้ผมปล่อยไว้ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ที่ตัดไปนะครับ ผมเดี๋ยวผมก็จะใช้ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าว มายัดนะครับ มาอัดให้เขาเกิดรากฝอยขึ้นนะครับ ผม นี่นะครับ อัดเข้าไปให้แน่น นี่เลยนะครับ อุดด้านใต้ ของด้านล่างข้างล่างนะครับ ให้แน่นเลยนะครับ อุดให้แน่นไปเลย เดี๋ยวเรารดน้ำเดี๋ยวอะไรเผื่อเขากระเด็นออกนะครับ แล้วก็กบข้างบนไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวนี้ ค่อยมาติดตามชมกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับรากจะออกนะ หลังจากที่เอาขุยมะพร้าวใส่นะครับ ผมก็จะเอาดินกลบเลยนะครับ ผม ดินทั่วไปนะครับ ที่เรา ปลูกนะครับ ผม ใช้กลบด้านบนไว้เลย ทิ้งไว้สักเดือนสองเดือนนะ เพราะว่ามะขามน่าจะออกช้านะครับ ถ้าเป็นพวกเพมหน้าพวกอะไรนะครับ แป๊บเดียว นะครับ ค่อยมาติดตามชมกัน โอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับยังไงจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับผม ต้นนี้ นี่นะครับ